จะมื้อใดสิแล้ว
จักมื้อใดสิแล้วพุ่นว่าพี่น้อง ลมพี่น้องเอ้ยผู้ ข้างโตอีก โดยกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลมแฮงพี่น้องตูบ
ลมแรง
แม่เฒ่าอุตมะนี่นอนก็สิบ่ได้เลยบางนี้
ลมแรง
โอ้ ฝาตังกับปิวนี่เบิด พากันเริ่มเฮ็ดใหม่อีก หลายคนดึงไว้ก็ยังบ่อยากอยู่พี่น้องเอ้ยผ้าตังนี่ก็ปิวไปนำทาง
ยูบ
โอ้ย ระวังลมพัดเด้อ ไปยางมาลูกป้าไว้นี่
ดังมัน
ป้าก่อนลูกป้าก่อน
ดังมัน
โอ้ทางนั้นเพิ่นก็เร่งมุงพี่น้องเอ้ย เพื่อเกษาก็มาสมบัติเพิ่นก็มา ซอย โพดว่าลมแห้งมื้อนี้ ตีอยู่ตึ้มตึ้มแต่เว้นนี่ผู้ลมพัดค่ำมาพัดแห้งๆพี่น้องเอ้ย จับเท่าใดคนจ้องไว้กี่นี่ก็ได้
ลมบัด
ลมพัดลูกย่านลมบ่ผากเด้อ ลมกับลมแต่พี่น้องเอ้ยถ้าแม่น แล้วตัวนี้ก็สิไข้นี่แหล้วพี่น้องเอ้ย อีกมือสองมือ
กันเน่
ไข้แน่ลูก แน่เฮือนหมาลมพัดนะลูก
ลมบัด
จังกะสี นายสมบัติเพิ่นยื่นสังกะสีให้ มุงตอนแรงพี่น้องเอ้ย ตัดกลางเว้นผัดแดดแห้งกับเพิ่นบ่ทันแล้วเพิ่นหากันแล้วตอนแรง ว้าได้สิอยู่เนาะอันนี้เนาะ มันสิอยู่อยู่ว่าอะไรสังกะสี เอากระแตะขังจักว่าได้อยู่ตั้งแล้วก็มัด แต่แลมน้อยก็ค่าไอ้เที่ยวพี่น้องเพิ่น อยู่ หนาวบ่เที่ยววันนี้ไอ้เที่ยวหนาว
แห้งบัไตตดนี่นะเอ้าอันนี้ก็ปิ้วแล้ว
โอ้สิเอากระแตะทักขังเอาพี่น้องวันนี้เอาขึ้นเทิง เอาใส่ข้างเอา ลมพี่น้องเอ้ยผู้ ให้แต่หลายคนช่วยกัน มันต้องได้ใส่ไม้ตัวกลางใหม่บ่มีไม้เนาะ แม่นมันมีแต่ตัวสั้นบัดนี้นะ มันผัดค่ำเลยบัดนี้ คันบ่ได้ต่อเอาสิได้อีดอกเอาไม้เกะเอาไม้น้ำไม้สมบัตินั่นแหละต่อ
บ่
หนาวบ่
บ่
ลมพัดหนาวเนาะ เพิ่นโสดไม้ใส่
จากเมื่อ
สิเอาผักกระจาดขึ้นเทิงพี่น้องเอ้ย
จากเมื่อ จากหน่อย
ซ้ำซาแล้วพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ เร่งอยู่พี่น้องเอ้ย กันได้มุงแล้วนี่ก็ไข่แน่เลยก็มีแต่เอาผักกระจาดขึ้นเอี่ยมให้พี่น้อง
จาก หน่อย จากหน่อย
ถ้ารถน้อยก็ค่าไอเที่ยวพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่อยู่ก็ได้
หรือว่าเอาผ้ากระแตขึ้นแล้วบ่เรืออะไรนี่นะ
สอดไม้ใช้หลายๆอัน
เนี่ยเอาไม้น้อยๆนะก็ได้ตีไม้มันแต่ว่าใส่ มันมัดเพิ่มมันบ่เอา
มันค่ำเลยพี่น้องไม้ก็อยากเบิดมันไปตัดมาก็ตัดอยู่ป่าก็บ่ได้เลย
ยังมัน
หืม
ยังมัน
คือคนสิย่อขึ้นเทิง ไป เที่ยวหนาวแล้วบัดนี้ พากันยกขึ้นเลยพี่น้องโอ้ยซอยกันพี่น้องเอ้ย ซอยกันหลายคน ท่านดำคนสองคนนี่บ่ไหวพี่น้องลมแฮงโพด โอ้โพดว่าลมเนาะโพดอะไร หาแนวงอยกระทังเลยตี น้องละตีกระทังได้บ่ ยื้อบ่ถึงเนาะมันอยู่ในผู้ ต้องหาอันหาอันงอยกระทังงอย ทังขาวงอยบ่
หาแนวมาง่อยมึงดู
กระทังนั่นความน้ำออก พอได้ยืนแคบมันเอา
สัตว์ว่าอึดแนวมุ้งพี่น้องเอ้ย
หนาว
นอนได้อยู่บ่ได้มื้อนี้นะ
เหยียบขอบมัน
ขายเตียวไปจัง แต่ที่มูกเที่ยวที่
โดยลูก
เอาก็ได้หาในใส่ก่อน
เร็ว
จังนั้นก็แล้วอีหล่าว่าใดๆก่อนลูก
จะเมื่อไรสิแล้ว
จักมื้อใดสิแล้วพุ่นว่าพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็จักว่าสิแล้วอีหล่าเอ้ยอดเอาเด้ออดเอาก่อนสบายดีแล้วบ่อีหล่ะ
สบายดีแล้ว
<laughs> ยัง
สบายดี
สบายดีเทื่อก่อนพุ่น
สบายดี
<laughs> เพิ่นนั่งเบิ่งเขาเฮ็ดแปลงตู้พี่น้องสาวเล็บน้อยก็อุ้มไอ้เทวเพิ่นหนาว
ดู
ตูบมาลมพัด
ดื่ม ดื่ม
ตูบมาลมพัดลูก
สมบัติ
โดยลูกเอ้ยพลกับเอ้ยหมกลมพัดจังหน่อยตูบใหญ่แล้วก็ไปนอนพุ่นพุ่น
มันพุ่งเขาว่า
โดย
มันก็ยังบ่แล้วไปแล้ว
มื้ออื่นพุ่นแหล้วแล้ว
เอออื่นก็ได้เฮ็ดใหม่แล้วก็แล้วอีกเพื่อที่พูดน่ะ
แล้ว
ปูแล้วมื้ออื่นนะ
เขาว่าดีพอเที่ยวเที่ยวไม่ได้นอน
บ่ได้นอนหัวเทวๆนะเฮ็ดหยังจังบ่ได้นอนเฮ็ดเบิดคืนบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดตูบเจ้าเบิดคืน <laughs> โดยเอ้ยล่ะ
ว่าบ่ผัดอัน
ฮะ
ค่ำผัดค่ำน้อยหนึ่งกะอันแล้วก็เมื่อผัดค่ำแห้งกะ
จักแล้วเราก็ตอกไปจนค่ำพู้นแหล้วจักว่าใช้ไผเยืองเอาแล้วยังให้มันแล้วให้เจ้าได้นอนไวก็ใต้ไผโซลาร์เซลล์เอา
เออ
จังแล้วไวเนาะ
เขาอยากว่าเขาสิตื่นช่วยแหละ
ไผสิเตือนช่วย
คนตาดำปู
เขา เขาหันมักตื่นช่วยตลอดคันดำเราเด้อ
<laughs> มื้ออื่นเจ้าไปโรงเรียนเหรออื่นไปโรงเรียนเดือนแต่น้องฝนเลยไป
ด่าก็ไปเฮีย
ฟ้ากระจะขังเพิ่งเลิงลงมานี่ฮอดพี่เลย <laughs> คันเพิ่งเลิงปีนก็ฮอดพี่เลย <laughs> ป้าวกี่นี่ลมแฮงคันบ่ดึงหลายคนเนี่ยบ่ได้อยู่ได้กี่นี่นะ
แม่แม่แม่ เด็กว่าเห็นมึงมีแต่เจ็บงาน
โมเมนด้ามมันมากมา <laughs> เห็นด้ามมันอยู่กระทามหาด้าม หาเสียมพี่น้องทางนั้นก็เร่งอยู่พี่น้องเอ้ยให้มันแล้วไวๆให้เราได้อยู่ไวๆ
อยู่อันไม้คนนี้มันใส่ได้อยู่
เพิ่นย่านมันเปิดมาใส่ได้ลุกลุกลุกวันนี้ไปย้ายบงใหม่ไปยับออก
เอ้ย
<laughs> โอ้ยโอ้ยได้ยานนี่ล่ะ โพดว่าลมพี่น้องเอ้ย เสือของกระปิวปืดไปเบิด ยามแรงๆเลยพี่น้องเฮ็ดซอยกันหลายคนมันบ่ซอยกันนี่บ่ได้หมู่นี้ ตัวบ่พอมีก็อุกขลุกอยู่ <laughs> ต้มมันยังเนาะบานนี้ <laughs> ไม่ถือกันบ่ ตัว คันแม่นบ่ดึงหลายคนนี่บ่แล้วซ้ำกี้นี่พี่น้องลมแฮงโพด เอาตัวนี้ขังสิไข่นี้มันสิบ่ตีเติมๆปานใด
ทางนี้ได้สัก
ผ้าตังบ่หรือเสียวอันนี้คือเก่า
ขนาดคือเก่าแล้ว
ตัวมันเรือน้อยหนึ่งกับผ้าตังใส่ เอาแนบใส่กัน
เอาเนี่ย
เอาตัวนี้มาแนบใส่บัดนี้ ช่วยกันพี่น้องเอ้ย
บ่ลากเด้อหัวมันอย่ามันสิออก
โยเอาเนาะ
โอ้ยไม้ฟางเอาทางนี้เขา
อยากแล้วใส่แล้วใส่เลยค่ะ
ข้าวก้อนตัวนั้นนี่มาก้อน จะกระสอดเข่าก็ได้จ้ะ
ชอดข้าวโลด เอาทางปีนข้างในว่าตัวนั้น <laughs> ยังได้เห็ดชับข้าวซื่อๆ
แค่นั้นแบบ มา
เงียบเอาโน่นนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยซ้ำฮอดซ้ำตูบแล้วพี่น้องเอ้ยซ้ำวิทย์กลางคืนมื้อนี้แหละพี่น้อง วิทย์กลางค่ำกลางคืนแหละใครนี่คันให้ไปนอนอยู่เฮือนซาแลมน้อยเพิ่นก็บ่ไปพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเคยอยู่เคยนอนได้อยู่สำนี้เพิ่นเคยอยู่แต่กี้เฮงนอนในป่าเพิ่นว่ามาอยู่ทำอิฐเพิ่นบ่ไปพี่น้องเพิ่นนอนเฝ้าเครื่องอยู่นี่เพิ่นว่า ย่านเครื่องของเสียเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็พากันนอนอยู่นี่ ตัวลมเถอะวะไอ้เที่ยวก็หนาวแล้วบัดนี้ เจ้าเกษาก็มาช่วยกันให้สมบัติ
นี่แนบที่มันจะได้นอนถ้าเราบ่ได้นอน
แม่นหั่นแหละ ใช่เลยสิบ่ได้นอนแต่มื้อแรงนี้ใส่ตัวนี้ไข่นี่สิอุ่นแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย จังหน่อยก็แล้วตัวเทิงก็ไข่ดอกนี่ว่ะ
มาใส่อีกเบื้องนี้ก็ได้ ไม่นะแนบใส่แนบครัวเนาะ
แม่นให้มันอยู่ตื่มกันซ้ำวิทย์กลางคืนเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สั่งมะนาวมาบาดเดียวบาดนี้ ลมก็มาบาดเดียว
เดือนนี้หนาวเดือนสี่ค่ะ
หนาวเดือนสี่ <laughs> ปกติมันร้อนเลยมันยังลมหนาวมาอยู่ ทางนั้นก็เร่งมือพี่น้องเอ้ย มองเธอกลางคืน
เอาว่า ปลูกไปจังได้
ช่างก็เร่งมือทางนี้ก็ได้พูด พอขาวพอขาว เร่งมือเร่งมือทางนี้ก็เร่งมือคือกัน ทั้งลุ่มก็เร่งทั้งเทิงก็เร่งเอาดิ นั่น
เสียง
โมเดิร์นพี่น้องทรงโมเดิร์นงามเด้อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นจะได้ปูแป้นอยู่ใครอยู่ใกล้สิแล้วอยู่ดอกมื้ออื่นนี่ ปูแป้นแล้วก็แอมแล้วก็ หิวมาบ่ได้เที่ยวกะจังเขาหนาว หนาวแฮง มันหนาว <laughs> เที่ยวหนาว ข้างโตอีกพี่น้องเอ้ย
มาเที่ยว ชื่อหนาว
เที่ยวหนาว
เชือก ใส่เสือก
อ่ะ
เสือตู้เห็ดเที่ยว
นี่ คนไปละดึงไปให้เอื้อยไป ดึงไปให้เอื้อยดึงไปให้เอื้อย ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยผู้ เอาไม้เอาหยังเต็งไว้หลายๆหนาๆใส่กัน ตัว หนาวแต่แท้พี่น้องลม แห้งๆแท้ แต่เว้นเพิ่นค่ำมาเป็นแห้งๆกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้พากำลังเฮ็ดตูบ อยู่ไผพิงนะบัดนี้ <laughs> อยู่ไผก็บ่อยากได้พี่น้องเอ้ยลมแห้ง ได้ขังไว้หั่นแหละ โอ้ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง ใต้ไฟโซลาร์เซลล์อยู่ลักนั่นทั้งหลังนี่แล้วสิใส่ทั้งหลังน้ำนี่ให้มันหุ่งข้างที่มันเป็นป่าเป็นอย่างแล้วสิใต้ไว้ทั้งนั้นนี่ หากว่าท่านได้ใส่พี่น้องเอ้ยเพิ่นลงมาแต่หลังคาเพิ่นแหละ ให้ผู้ชายเพิ่นใส่ให้ อันนี้ก็หุ่งคือกันพี่น้องดอกนี้ใต้ทางหนทาง กับอยู่เตียงอยู่ตูบนี่ อยู่ตูบดอกหนึ่งกับเราสิไว้ทางนั้นดอกหนึ่ง ทางหลังทางป่าพี่น้องอย่าให้มันแจ้งทางนั้นทางนี้ยังว่าคำมาเสลมน้อยใต้พื้นใต้ไผ่มันก็แจ้ง นำทาง อย่าปากลูกอย่าว่าอย่าปากลูก คำเลยพี่น้องเอ้ย ทางสร้างทางนี้เพิ่นก็มุงเร่งอยู่ คือสิมุงจนค่ำเพิ่นเลยได้ใช้ไผ่เยืองเอาผ้าเร่งให้ลาวให้มันแล้วไวๆ ไว้เยืองไผ่ลูก สำหรับคลิปนี้แซลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจและก็ บ่ทิ่มบ่ปะตลอดมาเนาะ ขอให้เบิ่งให้สาวแหลมน้อยโดยบ่ความโฆษณานี่เด้อพี่น้อง สาวแหลมน้อยก็ถ่าย YouTube นำ เอาลูกนำแนวนี้แหละพี่น้อง แล้วก็ถ้ามีบ่อนให้ไปซอยเฮ็ดเวียกนำกันกับเขาบ่าวพามี สาวแหลมน้อยก็ไปเนาะ ซอยส่ำสาวแหลมซอยได้พี่น้อง ส่ำยากลูกก็ได้หยุดเลยพี่น้อง ยามบ่ยากลูกก็เฮ็ดซอยหมู่ สาวแหลมน้อยสิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญพร้อมด้วยครอบครัวกันซาน สาธุ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ